นะครับเรามีโปรแกรมออกกำลังกายสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายนะครับ เพิ่งเริ่มแค่ไหนนะครับอาจจะขวบครึ่งขวบกว่าก็สามารถทำได้นะครับแบบเพิ่งเริ่ม basic เลยนะครับเป็น foundational program ใช่ไหมคะ นะครับนี่เขาก็ squat ย่อรอแล้วนะครับวันนี้เรามาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับดูแล้วสามารถทำตามได้ครับพร้อมไหมครับผู้ช่วยของเรา พร้อมไหม พร้อมโอเคค่ะเดี๋ยวท่าแรกนะครับเราจะให้ผู้ช่วยผมสาธิตก่อนนะครับเป็นการทำท่า squat นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเชือกรองเท้ามันหลุดแป๊บหนึ่ง โอเคไหมครับ โอเคมาท่าแรกครับเราจะเป็นการแป๊บหนึ่งเขาเตรียมพร้อมอยู่แป๊บหนึ่งครับ โอเคพร้อม มาโอเคทำท่า squat นะครับท่าแรกยืนขากว้างประมาณหัวไหล่นะครับเราจะย่อ squat ลงมานะครับทำทั้งหมด20วินาทีให้ได้จำนวนรอบมากที่สุดนะครับสังเกตดูผมทำตามเขาไม่ทันเพราะเขาทำเร็วมากนะครับ20วินาทีนะครับ เก่งมากค่ะท่าต่อมานะครับเราจะทำเป็น running in place นะครับเราจะวิ่งอยู่กับที่นะครับ20วินาทีพยายามวิ่งให้เร็วที่สุดนะครับ พยายามวิ่งให้เร็วที่สุดแต่อย่าเซเยอะนะครับเดี๋ยวล้ม วิ่งให้เร็วที่สุดนะครับ ท่าต่อไปครับเราจะลงมาในท่าแพลงค์นะครับเราจะลงมาในท่าแพลงค์ วางมือไว้ในท่าแพลงค์ครับ20วินาทีนะครับ เราแพลงค์ค้างไว้เอาขามาด้านหลังด้วยนะครับอย่างนี้เขาเรียกโกงนะครับเอาขามาด้านหลังด้วยแพลงค์ค้างไว้นี่ตัวนิ่งแบบนี้ไม่ตกนะครับลำตัวดีมากครับโอเคต่อมาครับเราจะกลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นมายืนแล้วเราทำท่า reverse lunges นะครับ baby กลับขึ้นมายืน baby มาขึ้นมาท่าต่อมาครับ <laughs> โอเค reverse lunges นะครับเราจะย่อไปข้างหลัง ทีละข้าง ให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดใน20วินาที นะครับย่อ สลับ ขวาซ้าย นับ1ครับ โอเค และอันสุดท้ายนะครับคุกเข่าลงมานะครับแล้วก็วางมือไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราจะพยายามให้เขาตีมือของเราครับโอเค NoLa โอเคสลับ โอเค จริงๆแล้วถ้าสามารถดันได้นะครับดันสวนกันไว้จะได้กล้ามเนื้อช่วงบนมากขึ้นใช่ไหมคะ20วินาทีพยายามตีให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับโปรแกรมวันนี้ขอบคุณผู้ช่วยจิ๋วของผมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ High five High five เฮ้